เพลสห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า เปิดให้บริการแล้ววันนี้ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย A Place เพชรเกษม หกสิบเก้า โทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม ห้า สาม หรือ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า ห้า เก้า หก สี่
อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม หกสิบเก้า โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สาม สาม สี่ สาม สี่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยู่กับงามและรายการ Meet and Eat นะคะ วันนี้จะพามาร้านลับที่เอแคร์อร่อยมากๆ ที่ร้านนี้เลยค่ะ ซันเบเกอรี่ ร้านซันเบเกอรี่ตั้งอยู่บนถนนนางลิ้นจี่ ปากซอยนางลิ้นจี่ ห้าทับหนึ่ง เปิดขายมาแล้วกว่า สี่สิบ ปี โดยเริ่มต้นมาจากการขายเบเกอรี่ทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นขนมปังไส้กรอก แยมโรคุกกี้ ขนมเปี๊ยะไส้ต่างๆ จนเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ และมาพีคช่วงที่ทางร้านทำเอแคร์ออกมาขาย ผู้ที่ได้ชิมได้ทานก็ต้องบอกปากต่อปากว่า ถ้านึกถึงเอแคร์ก็ต้องมาที่ร้านนี้เท่านั้น เพราะด้วยความนุ่มของแป้ง และไส้หวานที่มีความละมุน หวานแบบพอดีพอดี ไม่หวานจนบาดคอ และไส้ที่ใส่มานั้นก็จัดเต็มแบบทะลักเลยล่ะค่ะ และอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีก็คือขนมเปี๊ยะไส้ถั่วเค็ม ที่เครื่องเทศแน่นๆ รสชาติหวานมันเค็ม ลงตัวมากๆค่ะ ถ้ามาถึงร้านแล้วก็แนะนำให้สั่งสองเมนูนี้แล้วจะติดใจต้องมาสั่งอีกครั้งแน่นอนค่ะ แอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าทางร้านขายแค่ทางหน้าร้านเท่านั้น และวันหนึ่งผลิตไม่เยอะมาก แนะนำว่าถ้าใครมาไกลก็โทรสั่งจองไว้ก่อนนะคะ เพราะอาจจะหมดก่อนได้ค่ะ ร้านซันเบเกอรี่เปิดขายทุกวัน เวลา เจ็ดนาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกา สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอ ง สอง แปด เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เก้า อย่าลืมนะคะ นึกถึงร้านเบเกอรี่และเอแคลร์ฟินฟิน ไส้เยิ้มๆ ต้องร้านซันเบเกอรี่ รับรองอร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm ค่ะ